โอ้ นี่แล้วนะนี่ บนนี่นะ
อืม
เอาเอาลอยลอยลอย ตีลอยเออเออเออ เลิกแต่น้อยเอ้ยนี่มา ทักทายสบายดีสบายดีเมื่อกุสกนเด้อสบายดีตอนเช้าเนาะ มื้อนี้กาอยู่ไห้อยู่นาคือเก่าเนาะพี่น้อง ตอนนี้มาเก็บเอาเห็ดเนาะนี่ เห็ดขอน เบิ่งเห็ดขอนเห็ดขาวเนาะ มาเก็บเห็ดขาวอยู่เดินนี่แหละ นอกตามขอนไม้ฮะนะ อยู่ไห้อยู่นาคือเก่า มาหาเก็บเห็ดขอนเมื่อแกงกินง่ายเนาะนี่ เห็ดขาว ออกอยู่ในตอไม้เลยตอไม้ติวเนาะนี่ กำลังพอดีกินนะยังมีบานคัก กำลังเป็นตุ่ม พอดีแกง เบิงเต็มขอนเลย พอดีงามนะ ขอนนี่กะ โอ้ ออกหลายคัก เห็ดขาวเห็ดขาวนี่ โอ้ย จังแม่นว่างามพี่น้องเอ้ยนี่ ออกตามธรรมชาติเลย มันออกอยู่ในโตไม้ติ้ว ไม้ติ้วเลยนี่นี่ ไม้ติ้ว ขอนนะยังตัวนั้นยังไม่ได้ออกตัวนี้ ออกแต่ตัวนี้เนาะ สิมาเก็บก่อน เก็บ ที่กระตามมาซื้อ ให้อยู่หน้าคือเก่า อุ้ยคึ้มฝนมือนี้กะ คึ้มคึ้ม คือฝนสิตกแต่ว่าเอาเด้ หอน หอนแห้ง มีแดดแต่ว่ามันเอามันหอนเนาะหอนฝนสิตก ดอกนะ พอดีแกงกินแซ่บนะ อืม นี่นะ เบิ่งเป็นเลนเป็นเลนอยู่อืมสะอ่อน งามคักพี่น้อง ถูก โอ้ยเป็นสันเป็นสันอยู่นะ มาหน้าละหาอยู่หากินตามธรรมชาติเนาะ พอได้กินอยู่ได้อยู่หน้ากะเฮ็ดกะ หากะพอได้อยู่เนาะเฮ็ดอัน เฮ็ดคอนเฮ็ดอันนั้นนะ เฮ็ดปวก อืม จังแม่นว่างามคัก อืม พอดีแกงกินแซ่บ แกงซื้อยอดผัก ยอดมาโบบ โอ้ย กุจิรอซื้ออีก อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮาเบิ่ง อืม โอ้ดึงบ่ได้ อืม อันนี้จะไปได้เอามันน้อยเนาะ เบิดแล้ว นี่ ฮ้อน กำลังออกก็มีกำลังปุ่งน้อยๆอยู่นี่ ดู โอ้ได้หลายเติบได้นี่ พอแกงแล้วสำนี้กะ <laughs> แกงเสื้อยอดพัก อืม พอดีแกงกินเที่ยง ไปหาเบิ้งอีกก่อน หาเบิ้งตามเดินนี่แหละ ก่อนหน่อไม้ ก่อนหน่อไม้สังไผ่เนาะ เฮ็ดโหออมเลยนี่เพราะว่ายันโง่กินเนาะนะคะ ขึ้นสูงมาละตอนมันกำลังขึ้นนะโง่มาฮักมาฮักกินเนาะตอนยังไม่ได้เฮ็ดโหออมนี่นะ นะคะเรียบล้ำเรียบล้ำอยู่โง่กะ มันเอาไม่ได้ ออมมาละ เพราะว่าปลาคือมันขึ้นสูงนะ ไว้เอาลำมันเนาะ ลำมันก็ มีประโยชน์หลายอย่าง โอ้ หน่อไม้ไผ่หน่อไม้สังไผ่ บางเทื่อกะเอาแกงอยู่เนาะแกงกระแซบได้มันอ่อนแกงยอดมานะ หน่อไม้อันนี้นะ ถ้าเมื่อเลยอยากกินแกงหน่อไม้ก็มาฮักเอาอยู่นี่แหละ โอ้ขึ้นสูงนะ แกงกินยอดมัน แดงสลูกสลาบ ตอนนี้ก็มาเถียงแล้วเนาะ มากินโคมะกอพี่น้อง มะกอ โคมะกอกับไม่เลยนะมึง ตอนนี้สิลงเซ ลงเซ <laughs> ในเขาเขียว กับสสิ้น กับสสิ้นคือเก่า อืมแข็งคักมะกอ นี่ ลงไปน้ำเซอยู่ก่อนมือกะ โอ้ยแดด แดดกา แดดกาแล้วบัดนี้ อืม ลงไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำเซ หางมหอยก่อน กัดร้อนร้อน ต่อสินกับแม่ อืม ผลมักเพชรเพิ่น ทันเฮ็ดโห ทางลงซี
มาเจอยังงูข้อลุง
สั่นเลยนะ ตะขี้เฮอลินบัดนี้ อุ้ยน้ำใสคักเนาะ หางมหอยพี่น้อง สิขี้เฮอขึ้นไปพุ่น พุ่น ขึ้นไปพุ่น ขึ้นหาหอย <laughs> สิเลย หอยพี่เลยหอยขมหอยทรายบ่น้อย หอยทราย หอยทรายเลยแกง มาบ่เลยเนาะมีบ่เลย เจ้าสินกะ หอยทรายเนี่ย เอาคือเอาคือ น้ำก็ไม่ได้เลิกดอกเห็นอยู่ดินทรายก็ <laughs> อาจจะขี้เฮอขึ้นไปพุ่นน่ะ มีบอลบ่ไปเจ้าสิ้นลุย <laughs> สามไม่รู้ สามไม่รู้โอ้ย
ฮะฮะ
ได้เอาโมกมา แดดแล้วบัดนี้ ว่าตอนเช้าผัดบีแดดปะเลยโขกคึมๆ ปวด
งบตามข้างไปงอนงบนี้ก็
มันบ่มีบ่ แน่นเฮาปะหกบัดนี้ <laughs> น้ำก็ไม่ได้เลิกดอยยังเอาก็ได้
โอ้โหไหมเหรอ
ขี่เฮอริน สิขี่ขึ้นไปหาหอยอยู่พุ่น ทากกบก เนาะทากกบก
เออไหมเหรอ
ไหม แดด
ฮะไปงมเลยก็หน่อย
มันบ่มีแม่ บ่
นั้นงมประจำย่าใหญ่งมหอยใหญ่
บ่ว่าบ่น่าหลาย เฮางมปีแล้วนี่เด้
ไป
ไปเบิ่งนึกซะ ปีแล้วเสือมีมีได้ดอนนี้นะ มันบ่มี
เยอะใช่
อืม น้ำเส น้ำเสเย็นได้ได้ได้ นั่นนี่ วันมันนะนี่เหม็นบ่อยนะ เป็นวันโอ้ย
ประจำ
สิเลอแม่
ถึง
วันไปเลยสันนี่นะ <laughs> เอา คิดว่าวันหอยแม่นบ่
ไม่เห็น
โอ้ย บ่มีเด้แม่เอ้ย มีบ่น้อย
มันจะโหย่าละ
มันบ่มีเป็ดกินแล้ว
เอาเลี้ยงเห็นอยู่
บ่มีนี่นะ มาผู้ขึ้นไปถึงผู้นะ มีนะนี่นะมันมันบ่มี เป็ดแหบ
ก็ว่าก็ขั้นไงก็ข้างขั้นไง
เออ ไปขี่ขึ้นไป
เขาซับแม่มาก็ขี่มา
<laughs> บ่ตกดอก
ขันก็ตาย
ตกดอก
หน้าโบนงอย เอาบอ
มี มีหอยเลย อืม น่ะมีน้อยหน่อยน้อย
อืมน้อยจ่าที่ส่งจ่า
โอ้ อืม น่า หอย โอ้ นี่นั่นน่ะนี่ บนนี้นะ
อืม
โอ้ยหอยนี่หลายอยู่ได้
หลายก็งม
ยิงเด้อ <laughs> คอยสุบยานคอยสลอก <laughs> หอยทราย อุ้ยหอยกับกี้น้อย
อืม
อืม ขนำแห้งนี่นะ มีแพ้เป็ดได้เนาะ
อืม
เป็ดแหบ เป็ดแหบกินหอยนะ ปิง นั่นก็ บยานปีงเว้ย ฉันมีของกัน บุละ
นะผมหก
<laughs> เลยเนาะ กับกีงมหอยกับกี มีอยู่หาหน่อยหน่อย
จำหัวยาอยู่ยางบ้างงู งูกำหัวยาไง เขาพูดงมเบาไง เนี่ยหัวยาเนี่ย
โอ้ยยาที่จะ
อืม ขันประกำหัวยานี่เหรอ
มีแต่โหงาน <laughs> มันมีหอย
อืม
มีแต่โหยา น่ะนี่อีแล้วเนี่ยงมนี่เราเม ลายอะไรกับอีน้อยนะ เนาะแคมนี่กะบอนนี้นะ มีเลย นะเขาซื้อหลานบ่ลือเนี่ยนะ
บ่
แม่นบ่
คนไหนเขาที่หม่องค้าง
อืม ไม่กระท้าเฮ่อขึ้นไปหันกระท้าเฮอเนาะ
มันนี
น้ำกะ จอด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  <laughs>
ได้เลย
ตัดบอน มาเห็นบอนแล้วก็บอนแล้วได้แบบนี้เลย <laughs> เห็นวิเลยเก็บเมื่อมืด มาหาหอยมาหาบอน ตามแคมซี
เดี๋ยวมาหอยน้ำชมเลย
อยากเก็บเห็ดมาหาหอย <laughs> โอ้ยหาแบบธรรมศาสตร์พี่น้องเอ๋ย
ไม่ใช่เล็กน้อย
หากินหาอยู่หากินแบบธรรมศาสตร์อันนี้ก็อาหารหมูนี่ค่ะ <laughs> บอนนี่ก็อาหารหมู
โอ้
อาหารหมู
หาเฮ้อหมูหาเฮ้อคนยากหา
หาฮือหมูแน่หาฮือคนแน่ มือแล้วก็ต้มมือหมู หอยกะข้น สีพายคน งัดทั้งงัดงัดทั้งงัดงัดทั้งงัด สาวสิ้น สาวสิ้น ขึ้นมาฮอดพีแล้ววันนี้ จอดงมหอย ย่ายมีลงบ่ <laughs> นังกระป๊อกจุสนอ <laughs> มันย่านปีงี้แม่นะ มันมีเยอะงม มีเยอะงมแล้วมือกองจับ เป็นมือกองเออ เอาไหม เฮ้ยมันบ่มี หน่วยน้อยนี่นะ
ก็เอาแกงงำมา อืม
แกงกินน้ำมัน เสียเด้อ ปิงเฮากี่เด้อ
มีอย่างหางผู้เจ้างำแห้งคอยไป
ลายอยู่หอย หอยน่ะลายอยู่แต่ว่ามันน้อยน้อย
ดิกบึงหางเต็มบ่หัน เต็มบ่หัน
เต็มน่ะ
อืมเต็มมาเอา น้อยกว่ามากแล้วเขาว่า อืม
ปีเก้ากี่นะบอ เดือสิน ลองปีนเก้ากี่เด้อ อันหอยกะ ได้หลายแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ หน่วยมีใหญ่ไปเลย นี่ หน่วยนะหน่วยน้อย หอยทรายเนาะหอยทราย
งมหอยเก้ห้อง กึกกึกกึก
ขึ้นขึ้นขึ้น <laughs> ฮือออกแล้วขึ้นขึ้นวันนี้ <laughs> ไปต่อ เอา ไป อึบ ไปเบิ่งพระนะ หอยเบิ่งหอยกีพระนะ หอยกับกี เอาเอาเอาลอยลอยลอย
ตีลอยเออเออเออ
เลิกได้น้อยเอ้ยมา มาพี่เลิกได้
อืมตายเจ้าบ้า
ได้หลายแล้วได้พอแกงแล้ว
อืม
หาเลาะเล่นตามเสมวันนี้ <laughs> สามแม่ลูก สามแม่ลูก ขี่เฮอเรียน
ไม่บุ๋งเอาเอา
อ้อละไม
หาไม้เลยหาไม้บุ๋ง
หาเห็นหน่อไม้แล้วก็จะหาหน่อไม้แล้วได้แบบนี้เลย <laughs> โอ้ยเห็นไปเลยแล้วก็จะเอาแล้วได้แบบนี้ได้
เอาเอา
<laughs> เออก่อนหน่อไม้ ก่อนหน่อไม้บ่งเมื่อตามแคมเสนะ งมได้บ่แคมนี่นะลึกได้ นะนั่น
ไม่ละ
ไม่ก็จำแค่น่ะหัวจะมีถูกหัว
อุ้ย <laughs> น้อยเสือ
เฮ้ย
โหคิดเลยกันเถอะนะน้ำเขียวลืมลืม
เอาฟัง
ว่างี้น้ำเขียวลืมลืม
น่ะหัวชายก็มี
อืม เออแล้ว
ยอดนี้นะดึงเลยจ้ะครับ
มาแขมฟ้านี่มีมีหอยได้กลับคืนอีก <laughs> กลับคืนนี่มันนี่ นั่นก็เคี้ยวเคี้ยวมาเอาตัวไอ้ตัวไอ้
ฟังนี่
<laughs> ฮะ
ฟังนี่นี่ละ
เนี่ยเคี้ยวมาเอาตัวไอ้ตัวไอ้อยู่ บ่มี บ่คือฝั่งนั้นนะ ฝั่งนี้มันน้ำมันลึกมันมีมีหัว
เจอเฮาหางใหญ่โหมัน
เฮากระลงสุก เฮากระลงสุก
ไม่ก็ก็อีก
ฝั่งนี้นะน้ำลึกฝั่งนี้ คือฝั่งฝั่งนั้นนะน้ำตื้น ดินทราย นี่มันมันเป็นดินดะ
น่ะไม้นี่แน่
แขมฝั่งนี้นะมันเป็นดินดะ
จักว่าไม่ดึงเอา
มันมันเป็นดินเหนียว
เฮาอย่างนี้หูนี่
ตายเฮาสิเหลือกับเฮา <laughs> ตอนนี้กระเทียงนะยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงอยู่ เมื่อยแกงเฮ็ด แกงเฮ็ดนั่นละ ไว้นี่กะแกงมื้อแรง <laughs> งมได้ซื้อดอก
เลือกกระปูเยอะนี่
อืมเอา
เก็บเอาไปเลยล่ะนะ
ไม้
อ่าเอา
โอ้โห
เอาไหม <laughs> เห็นไปเลยแล้วก็เอา ไม้เห่าโห มือมัดโห ไป ขี่ลงมาเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยอุ้ยตาไก่น้อยนะฮะ แม่นบอก
ไม้ก็ได้ไม้ก็ได้
จะขี่ลงมาเนี่ยขี่ลง
แม่มาไม่แป้นนี่
โอ้ยแม่ยังมือน้ำก็ไม่ได้เลิกด้วยพี่น้องเอ่ยเพียงนะแข็ง
ยกย่างเอาแก้เฮาที่หือ
<laughs> เฮ้ยลงย่างอ่ะเราวันนี้
ยังไม่เพ้อเอาเชื่อ
ตอนนี้ก็มาฮอดฝั่งนี้แล้วเนาะ ผู้สสินยัง หาซอกเอาไม้อยู่ผู้ <laughs> หาลัดเอาไม้ไม้ไหลมาแต่ผู้ตะผาพี่น้องเอ้ยนะนี่ ลัดเอาเห็ดคอหมูคอเป็ดคอไก่ที่จริงไม้อยู่ถึงหน้ากับโบอึดนะ
เอาต้มโดะละ
โง่ลงมากินน้ำละ โอ้ยเอาโง่ลงมากินน้ำมานี่ เซ็ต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 โอ้ยว้าย ทิ้งละ อย่ากินน้ำเด้อ แม่บอนะอ่า โอ้ยโอ้ย โง่แล้วมันจะข้ามแล้ว <laughs> โง่ลอยน้ำ เพลงโง่จะกินน้ำลงมากินยูเซ่พี่
ได้ช่วยยังมากะ
อายลงมา ไปไปขึ้นนะ หิวข้าวแล้วนี่
หาช่วยช่วย
หิวข้าวแล้วเบิ้งหอยอะ ได้หลายตืบ งมน้อยเดียวนึง จะได้ขึ้นแล้วบันนี้นะ สิขึ้นหากินข้าวกินน้ำก่อนบันนี้ เที่ยงละบ่ายละยังไม่ได้กินข้าว ลงมางมหอยก่อนนะขึ้นไปได้แกสิหากิน แกงเฮ็ดนั่นแหละ แกงเฮ็ดพรเฮ็ดขาวนั่นแหละ ขึ้นแล้ว เจ้าสินอาบน้ำอยู่คุณ อาบน้ำเสเย็นเย็น เย็นบอ อ่ะสิได้ขึ้นแล้ววันนี้สำหรับคลิปนี้ก็เป็นว่าสำนีก่อนเด้อพี่น้อง